ที่สนับสนุนที่บอกคนมาช่วยอุดหนุนยายค่ะยายขอบพระคุณอย่างสูง ค่ะ พอแล้วมั้ง
ยายดีใจไหมขายของดีขึ้นไหม
ดีใจค่ะยายดีใจขายของดีขึ้นค่ะ
อ่า
ค่ะ
แล้วคนที่เขายายไปออกสื่อเขาชื่อทอมวาโยคุณยายขอบ
คนฮะ
เขาชื่อ
เขาชื่อ
ทอมวาโย
คนที่ออกชื่อให้ยายเขาชื่อทอมมาโย
คุณยายขอบคุณเขาเนี่ย
ค่ะยายขอบคุณค่ะ
เออ แล้วก็คุณยายอายุเท่าไหร่แล้ว
80 กว่าแล้วค่ะ
มีความสุขกับการทำงานไหม
มีความสุขค่ะ
เออแล้วเวลามีคนมาซื้อของคุณยายคุณยาย
ค่ะ ยายดีใจมาก <laughs> ยายขอบคุณลูกค่ะ
<laughs> นะ
ค่ะจ้ะ
คุณยายลองพูดให้คนมาซื้อของกับคุณยายหน่อยแล้ว
พูดว่า
สนับสนุนซื้อคุณยายหน่อยน่ะ
สนับสนุนคุณยายหน่อยค่ะ เขาก็ซื้อยายค่ะเขาก็ซื้อบางคนก็สองวงบ้างวงหนึ่งบ้างค่ะ
<laughs> อ่า
จ้า
โอเค
ก็ช่วยอุดหนุนค่ะ
อ่า
ยายขอบคุณมากนะคะ
อ่า
จ้า
งานของยายเป็นพวกทองเหลืองเนาะ
จ้า
ทองเหลืองเด็กใส่ข้อเท้าเด็กแรกเกิด
ค่ะ ข้อเท้าเด็กแรกเกิดก็มี
ข้อเท้าเด็ก
คนอ้วนคนใหญ่ก็มีค่ะลูกค้าค่ะ
ข้อเท้าเด็ก แล้วก็พวกงานกำไลเนาะ